นี่เป็นการเจอกันของนักรบกับผึ้งหลวงครับต้นมาเนี่ยผึ้งหลวงมาได้นับก้อนเสยนะครับเตะนักรบนะได้นับไปในยกแรกนะครับอันนี้เป็นยกที่2ครับนักรบพยายามยางใส่เอาขึ้นครับเบียดกันมาเบียดกันไปครับโอ้โหตีกันไปแต่ละดอกยางใส่แล้วนักรบยางใส่ผึ้งหลวงเตะใส่เอาเบิ่งความแข็งแกร่งแข็งแรงครับมวยคู่นี้ประกบกันมานี่ว่านักรบได้เปรียบอยู่ประมาณสัก 3-1 4-1 5-1 เลยนะครับโดยความที่เป็นนักมวยในสัญญาวันใหญ่ขณะที่ผึ้งหลวงเองนะครับบ่ได้มีสัญญาเองหลักกับฟอร์มบอดีพร้อมแต่ผึ้งหลวงมาเซอร์ไพรได้นับก่อนนักรบกับนี่ฮะแรกเลยครับเปิดหน้าแรกครับโอ้โหแต่ลูกนี้ถือศอกครับโอ้ยลงไปกรรมการบอกว่าเป็นหยังลุกมาลุกมาลุกเร็วกับลุกมานักรบพยายามสี่ศอกให้เบิ้งนักรบใส่ต่อหมัดขัวเข่าเต็มกกหูครับเอา เป็นจังไดไหวบ่ไหว ไหวครับเอ้าผึ้งหลวงขอลองเบิ้งอีกจักดอกหนึ่งขอใส่อีกจักเทือหนึ่งนักรบบอกมาเลยมาเลยปาทิโทมาเฮ็ดให้เสียวเลยมาตีให้ได้นับก่อนที่เอาอีกเทือหนึ่งเอาอีกเรียบร้อยครับดอกนี่บ่ไหวครับ